ต้นทุนเพิ่มในอัตราเพิ่ม หรือว่าต้นทุนเพิ่มในอัตราคงที่ ซึ่งเราอยากจะเห็นเป็นสีเขียวคือต้นทุนเพิ่มในอัตราลดเขาก็เลยเชื่อมกับบทที่แล้วก็คือว่าถ้าต้นทุนเพิ่มในอัตราลดนั้นเป็นช่วง increasing return to scale นั่นหมายความว่าถ้าสมมตินักศึกษาเห็นภาพว่านี่คือช่วงที่เป็น increasing return to scale เป็นช่วงที่ MP กำลังเป็นบวก ซึ่งเหมือนกับทวนให้นักศึกษาเห็นนะ วิธีที่นักศึกษาทำงานคือนักศึกษามีข้อมูลคือ Q นักศึกษามีข้อมูลแรงงาน นักศึกษาสามารถหา MP ได้ ผมเชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์วิชระได้แสดงและในชาร์ตที่ชี้ให้นักศึกษาเห็นนะฮะนักศึกษากลับไปทำงานจริงเนี่ย นักศึกษามีข้อมูลแค่นี้เอง นักศึกษามีตัว Q ถามวิศวกรโรงงานว่า Q เป็นเท่าไหร่ มีจำนวนแรงงานกี่คน นักศึกษาก็หา AP MP พอนักศึกษาหา AP MP ปั๊บ นักศึกษาจะรู้ว่าช่วงที่เป็นช่วง increasing return to scale คือช่วงที่ความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น มากกว่า 0 จนถึง 1 นะครับขอโทษที ช่วง increasing return to scale คือช่วงที่ MP เป็นบวก นะครับ และหลังจากนั้นจะเป็น decreasing return to scale คือช่วงที่ MP นั้น นะเพิ่มในอัตราบวกที่ลดลงจนถึง0เพราะนักศึกษาจะเริ่มจำช่วงได้ และนักศึกษาก็สามารถแบ่งช่วงตามนี้ได้ ที่เราเรียนในบทที่ 6 ซึ่งเป็น introduction star cash cow และ dog เพราะถ้านักศึกษาทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยนักศึกษาจะรู้ว่าช่วงนี้เริ่มต้น ต้นทุนจะลดลง นะครับ นี่คือการเชื่อมโยง 2 บทเนาะ เอาละผมเข้าใจแล้ว เราเข้าใจไหม นะครับ ต่อมานะฮะถ้าต้นทุนเพิ่มในอัตราเพิ่ม ผลผลิตจะเพิ่มในอัตราลด ถ้าต้นทุนเพิ่มคงที่ ผลผลิตก็จะเพิ่มในอัตราคงที่ constant return to scale นะฮะวันนี้คือหัวใจของเรื่องของต้นทุน เพราะสิ่งที่เราเน้นมากเหมือนเดิมรูปนี้นะครับ นี่คือเรื่องของต้นทุนในระยะสั้น นะครับ ถามว่ามาจากอะไรมาจากตัว TC ตรงนี้ ถามว่าทำไมเป็นระยะสั้น เพราะมีต้นทุนคงที่บวกกับต้นทุนผันแปร เพราะสิ่งที่เราจะเข้ามาในบทนี้และจบบทนี้นะครับ คือ การลงทุนในระยะยาว เพราะสิ่งที่นักศึกษาจะเห็นนะครับ คือเรื่องของการลงทุนระยะยาว นี่คือสไลด์ถัดไปนะฮะที่จะเริ่มต้น มันก็คือในเรื่องของตัวต้นทุนในระยะยาว หรือว่าการลงทุนการผลิตในระยะยาว นะและการผลิตในระยะยาว การที่ต้นทุนการผลิตหรือว่าการผลิตเป็นระยะยาวนั้น เงื่อนไขสำคัญคือ ไม่มีนะฮะ fixed cost มีแต่ variable cost ครับ เพราะเดิมสิ่งที่นักศึกษาเคยเรียนรู้จากครั้งที่แล้วคือนี่มี FC และมี VC และมี TC นั่นคือสิ่งที่นักศึกษาเรียนในระยะสั้น นะครับ นี่คือ short run ระยะสั้น เพราะถ้าสมมติว่าเป็นระยะยาวมันไม่มีตัว FC นะฮะ ไม่มี FC เพราะสิ่งที่นักศึกษาจะเห็นเลยว่าพอไม่มี FC ปั๊บเส้นต้นทุนในระยะยาวนั้นจะเหลือเพียงเส้นเดียวก็คือเส้น VC เป็นตัวแทนเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาจะเห็นเส้นนี้คือเส้นต้นทุนในระยะยาว ซึ่งคือ VC ในระยะสั้น เท่านั้น เพราะพอนักศึกษามีเส้นต้นทุนในระยะยาวซึ่งมันคือเส้น VC หลักการมองเหมือนกันหมดเลย เพราะสิ่งที่นักศึกษาเคย เข้าใจในระยะสั้นอย่างไร ในระยะยาวก็จะใช้คำพูดนั้นได้ทันทีเช่น นะครับ อะไร ในระยะสั้นนักศึกษามีเส้น MC เส้น AVC และเส้น AC ถูกไหม ในระยะยาวนักศึกษาจะสังเกตเห็นนะว่าพอ TC กับ FC หายไปนักศึกษาเหลือแต่ VC ในระยะยาวสิ่งที่นักศึกษาจะมีก็คือ LMC เหมือนเดิม และเส้น AC จะถูกสะท้อนแทนด้วย LAC และจุดที่เป็นจุด LAC เท่ากับ LMC คือจุดที่ LAC ต่ำสุดเหมือนกัน รูปนี้ออกข้อสอบง่ายมาก ดอกจันไว้ เพราะนักศึกษาจะเห็นนะครับว่ามันจะมีกระบวนการของเส้นที่จะชี้ให้นักศึกษาเห็นว่า LAC มาจากการตั้งโรงงานที่ 1 ที่ 2 3 4 เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเส้นสีเหลืองๆคือ LAC และก็จะมีเส้น LMC เป็นจุดที่ต่ำที่สุดของกระบวนการผลิตในหลายๆโรงงาน เพราะรูปตรงนี้เองจะชี้ให้นักศึกษาเห็นว่าเมื่อนักศึกษาเป็นการผลิตในระยะยาวไม่มี variable cost ไม่มี fixed cost ต้นทุนของนักศึกษาก็ยังออกมาเป็นรูปแบบนี้คือ มี LAC คือต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาว นะครับ ในระยะยาวที่ไม่มี fixed cost นั้นนะครับนักศึกษาก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหลายบริษัทที่เป็นในรูปแบบนี้นะครับก็คือสามารถที่จะ เปิดติดตั้งเครื่องมือเครื่องจักรนะฮะเปิดลายการผลิตปิดลายการผลิตนะฮะ 2-3 ลายการผลิตได้ง่าย สามารถที่จะยุบนะครับโรงงานบางโรงงานได้ง่ายไม่กระเทือนเลยเช่นโตโยต้าถามว่าถ้าเขาปิดโรงงานในเมืองไทยกระเทือนไหม ไม่นะครับอาจจะมีผลบ้างเพราะโรงงานไทยใหญ่แต่ว่าถ้าเขาปิดโรงงานในแอฟริกาใต้อาจจะมีผล ถามว่าตู้ ATM ของธนาคารพาณิชย์จะต้องเปิดทุกตู้ไหม ปิด1ตู้ไม่กระเทือน นะครับ แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเมื่อก่อนธนาคารพาณิชย์นะครับมีตู้ ATM ประมาณแค่ 4-5 ตู้ปิดตู้ ATM 1 ตู้มีผลไหม
มี
เพราะระยะยาวเนี่ยคือลักษณะของการที่แบ่งเวลาไว้ได้ว่าเวลาเมื่อไหร่ แต่หลักการคือถ้าเขาสามารถปิด Fixed Asset 1 ตัวหรือ 1 เครื่องไม่กระเทือนต่อการผลิตอันนั้นแหละเข้าระยะยาวแล้ว เพราะตามหลักการถ้านักศึกษาเข้าใจงบการเงินนะครับ Fixed Asset 1 ชิ้นเนี่ยนะ Fixed Asset 1 ชิ้นนะครับ ต่อ Total Asset โดยรวมเนี่ยผมว่าถ้ามันน้อยกว่า 10% น้อยกว่า 3-5% เนี่ยผมว่าเป็นระยะยาวแล้ว แต่งบการเงินที่นักศึกษาเรียนโดยส่วนใหญ่เนี่ย Fixed Asset 1 ชิ้นเนี่ยนะครับที่เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะฮะ นะต่อ total asset โดยรวมเนี่ยมันมักจะมากกว่า 50% เพราะหลักการในทางวิชาการคือระยะยาวมักจะเป็นระยะที่นักศึกษาจะมี Fixed Asset ที่มีมูลค่าสูงๆ 1 ชิ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับ total asset โดยรวมน้อยครับค่อนข้างน้อย และนักศึกษาสามารถเปิดหรือปิด Fixed Asset อันนั้นได้นะครับโดยไม่กระเทือนต่อการผลิตเลยนะ นะครับ ต่อมานะ สิ่งที่นักศึกษาเห็นในบทที่ การผลิตเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะของการขยายกำลังการผลิตเพิ่ม Q ไปเรื่อยๆเพราะสิ่งที่ CEO ต้องเข้าใจว่าการเพิ่ม Q ไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องการเพิ่ม Q แบบไหน เพราะว่าเราต้องการเพิ่ม Q ไปเรื่อยๆในขณะที่ต้นทุนลดลงเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ถ้านักศึกษาผลิตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนักศึกษาต้องการที่จะลดต้นทุน AC ต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้นักศึกษามีขีดความสามารถในการแข่งขันเพราะต้นทุนนักศึกษาจะต่ำในการแข่งขันกับคนอื่นได้ แต่หลายคนบอกว่าต้นทุนที่ต่ำเนี่ยมันน่าจะต่ำเป็นระยะเวลายาวนานนะ นอกจากนะครับบางอุตสาหกรรมเนี่ยบางทีต้นทุนมันต่ำแต่แป๊บเดียวพอถึงจุดต่ำสุดมันไม่ได้แข่งขันกับใครเลยแป๊บเดียวมันต้องขึ้นอีกแล้ว เพราะบางธุรกิจเนี่ยจึงต้องการให้ต้นทุนช่วงที่ต้นทุนต่ำที่สุดเนี่ยเป็นแอ่งกระทะ เพราะถ้าถามว่านักศึกษาต้องการนะครับการผลิต ที่มีต้นทุนต่ำสุดแบบไหนถ้ามี2ธุรกิจนะเส้นแบบนี้นะ นี่คือ Q นะฮะและนี่คือ AC เส้นสีดำเป็นแบบนี้นะ กับธุรกิจอีกอันหนึ่งคือสีแดง เส้น AC เป็นแบบนี้ นักศึกษาต้องการ ผลิตอยู่ในธุรกิจสีดำหรือสีแดง
ดำ
เพราะ ต้นทุนต่ำลงมา
ตำนาน
อันนี้นักศึกษาจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันง่ายมาก เพราะ AC ต่ำและต่ำยาวนาน เพราะในช่วงที่ AC ต่ำยาวนานเนี่ย ภาษาของทางบริหารธุรกิจก็จะเรียกว่ามันเป็นช่วงของคำว่า minimum นะฮะ efficient scale คือเป็นช่วงที่ต้นทุนต่ำสุด ช่วงนี้จะเรียกเป็นภาษาทางวิชาการว่า MES ครับ เพราะตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ธุรกิจต้องการหา แต่สิ่งที่ธุรกิจนั้นจะต้องการผลิต นะครับ ธุรกิจนั้นจะต้องการผลิตช่วงที่ต้นทุนต่ำลง ซึ่งเราจะเรียก ช่วงนี้นะฮะว่า economy of scale นะครับ หรือช่วงของ AC ที่มีสัญญาณลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจุดที่จะขอเลคเชอร์ต่อมานะฮะก็คือ นะฮะ การประหยัดต่อขนาดนะครับ economy of scale เป็นคำสำคัญนะครับ การประหยัดต่อขนาด หรือใช้คำว่า economy of scale
การ อืม
จริงๆก็ใช้ ES ก็ได้นะ การประหยัดต่อขนาดนะครับ คือช่วงที่ AC ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดต่ำสุด
ต้นทุนปะ
หลักการ economy of scale คือช่วงที่ AC ลดลงเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ AC ต่ำสุด ถามว่า AC ต่ำสุดตรงไหนครับ คือจุดตัดระหว่าง MC เท่ากับ AC นี่คือจุดที่ AC ต่ำสุด เพราะในหลักการเขาก็สามารถรู้ได้ว่าจุดที่ AC ต่ำสุดนั้นอยู่ตรงไหน ธุรกิจจะเรียนรู้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้นทุนต่ำลงเรื่อยๆ Q เพิ่มขึ้น AC ลดลง ทำให้เขาสามารถแข่งขันได้ และช่วงนี้คือช่วงที่เรียกว่าประหยัดต่อขนาด ในเชิงของธุรกิจนั้นการประหยัดต่อขนาดนั้นคือสิ่งที่ธุรกิจต้องการเรียนรู้เนาะ ถามว่าพวกเราเคยร้องเพลง มันคงเป็นความรักไหม
อืม
ผมฝึกนานมาก
เคยฟังตอนรับปริญญา
ครั้งแรกผมร้องแล้วผมร้องไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าผมมันร้องยากมาก ต้องแคะสะดือร้องเลยนะแบบโอ้โหเสียงมันต้อง พลังลมปราณเบ่งบานเต็มที่ แต่พอร้องไปสักประมาณ50รอบจำได้
โอ้โห
มันคงเป็นความรักใช่ไหม มีใครรับปริญญาแล้วได้ฟังบ้าง พร้อมไหม
สุดยอด
โอเคครับคนร้องอยู่ข้างหลัง ผมขยับปากลิปซิงค์ แต่ว่าตอนแรกเราไม่เป็น เพราะเขาบอกว่ามันมาจากคำว่า product specific economy นะครับ คือมันประหยัดเพราะความชำนาญ คือมันทำบ่อยๆ มันชำนาญ เพราะถ้านักศึกษาให้คนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นพนักงานขาย SRD ถ้านักศึกษาอยู่ฝ่ายบุคคล SRD คือให้เขาเนี่ยทำงานในตำแหน่งเดิมไปเรื่อยๆ เขาจะชำนาญเอง และมันจะทำให้คุณภาพงานดีขึ้น ลด การสูญเสีย ลด loss เพราะมันมาจาก นะครับ product specific คือชำนาญในผลิตภัณฑ์ที่ทำ นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ใน industry นี้นานผลิตสินค้าชิ้นนี้เป็นระยะเวลายาวนานเราจะมีความชำนาญในการผลิตและมันจะประหยัดเองต้นทุนที่ลดลงมาจากความชำนาญ ในกระบวนการผลิต เงื่อนไขที่2มันมาจากนะครับ plant specific economy คือมันมาจากเรื่องของขนาดของโรงงาน เขาบอกว่าถ้านักศึกษามีโรงงานที่มีมอเตอร์นะฮะเยอะขนาดโรงงานใหญ่แรงงานเยอะเวลาสั่งวัตถุดิบมาเยอะๆหม้อแปลงไฟฟ้าใช้หม้อแปลงใหญ่ๆประหยัดไฟเขาบอกว่าต้นทุนมันจะถูกลงเพราะอำนาจในการต่อรอง ในเรื่องของการ share cost การซื้อวัตถุดิบเข้ามาถูกๆในเรื่องของการบริหารนะครับวัตถุดิบทีละเยอะๆผลิตทีละเยอะๆเข้าต้นทุนจะถูกเองเป็นเรื่องของไซส์หรือว่าขนาดของโรงงาน เพราะประเทศจีนผลิตของถูกเพราะไซส์มันใหญ่